สวัสดีครับวันนี้ผมมีกระเป๋าป้องกันการโจรกรรมนะครับเป็นของยี่ห้อ Pacsafe รุ่นใหม่นะครับมารีวิวให้ชมกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับแนะนำชื่อรุ่นกันก่อนนะครับชื่อรุ่นของเขาชื่อรุ่น metrosafe X Compact นะครับผมตัวนี้เป็นกระเป๋าสะพายข้างขนาดไซส์กำลังพอดีนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่ไปเดี๋ยวเรามาดูขนาดกันเลยนะครับผมขนาดความกว้างนะครับความกว้างของเขานะครับอยู่ที่ประมาณ 6.3 นิ้วนะครับความสูงนะครับอยู่ที่โดยประมาณ 9.1 นิ้วนะครับส่วนความหนาอยู่ที่โดยประมาณ 2.8 นิ้วนะครับผมตัวนี้ความจุโดยประมาณ 3 ลิตรนะครับเดี๋ยวเรามาดูรูปร่างโดยรวมนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับว่ากระเป๋าตัวนี้มีจุดเด่น ตรงไหนกันบ้างนะครับขออันดับแรกเลยนะครับผมตัวเนื้อผ้านะครับเนื้อผ้าของเขานะครับทำจากผ้าโพลีเอสเตอร์นะครับ ขนาด 600D นะครับเป็นผ้าที่รีไซเคิลจากขวดน้ำนะครับมาแล้วนะครับมาทำเป็นเส้นใยนะครับเป็นโพลีเอสเตอร์แล้วก็มาทำกระเป๋าตัวนี้นะครับด้านหน้านะครับด้านหน้าก็จะเป็นกระเป๋าโทนเรียบๆนะครับจะเป็นโทนดำออกเทานิดๆนะครับผมด้านบนนะครับก็จะมีตราสัญลักษณ์ของยี่ห้อ Pacsafe อยู่ นะครับกระเป๋าด้านหน้าตรงนี้นะครับ เปิดขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นกระเป๋าแบบฝาปิดนะครับด้านหน้าตรงนี้จะมีแถบแม่เหล็กอยู่นะครับแถบแม่เหล็กนะครับเวลาเราปิดนะครับก็จะเป็นแถบแม่เหล็กนะครับกระเป๋านะครับก็ด้านหน้าก็ยังมี1ช่องนะครับช่องค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ ช่องค่อนข้างที่จะกว้างมี ช่อง RFID อยู่ด้านหน้าเลยนะครับค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับเวลาเราใส่ พวก บัตรเครดิตนะครับหรือว่าพวกพาสปอร์ตก็ สามารถหยิบใช้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับผมนะครับช่องค่อนข้างที่จะลึกนะครับผมนะครับด้านหน้าก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องค่อนข้างที่จะลึกนะครับ RFID ผมขอขยายความตัว RFID ตัวนี้นิดนึงนะครับเป็นกระเป๋าป้องกันการโจรกรรมเกี่ยวกับ คลื่นแม่เหล็กนะครับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่เวลา ขโมยนะครับมายืนอยู่ด้านข้างเรานะครับเพื่อต้องการดูดข้อมูลเพื่อเอาไปทำบัตรเครดิตปลอมหรือพาสปอร์ตปลอมนะครับก็เกิดเราเก็บพวกบัตรเครดิตหรือว่าพวกพาสปอร์ตไว้ตรงนี้ก็สามารถ ทำให้มั่นใจว่าเราปลอดภัยจากพวกหัวขโมยพวกนั้นได้นะครับผมด้านหน้านะครับก็จะมีช่องนะครับเป็นช่องผ้าตะข่ายแบบนี้นะครับอยู่นะครับมีซิปปิดเรียบร้อยนะครับมิดชิดนะครับช่องยาวไปถึงด้านล่างเลยนะครับช่องจะยาวไปถึงด้านล่างเลยนะครับค่อนข้างที่จะลึกนะครับสามารถใส่สมุดโน้ตเล็กๆได้นะครับผมล้วงเข้าไปนะครับประมาณ1ฝ่ามือนะครับปิดค่อนข้างที่จะสนิทนะครับ ตัวช่องตัวด้านหน้านะครับจะมีซิปทางเดียวนะครับจะเป็นซิปค่อนข้างที่จะยาวนะครับวิธีการ ทำให้เปิดซิปได้ค่อนข้างที่จะยากนะครับเขาจะใช้เป็นห่วงคล้องแบบนี้นะครับวิธีเราต้องการให้การเปิดซิปช่องแรกนะครับเป็นเรื่องที่ยากนะครับโดยการเรารูดซิปมานะครับก่อนจะสุดนะครับเราให้สอดตัวหัวของซิปนะครับลงไปนะครับแล้วก็ค่อยๆสไลด์นะครับสไลด์ออกแบบนี้นะครับ แล้วก็ปิดฝานะครับในเวลาที่ขโมยนะครับจะมา การโจรกรรมนะครับ ก็มันเปิดได้แล้วเนี่ยแต่มันจะติดตรงซิปตรงนี้นะครับ มันจะทำค่อนข้างที่จะยาก มันจะทำให้เรารู้สึกตัวก่อนนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับก็จะมีช่องเสริมนะครับ สามารถต่อกระเป๋าเสริมได้ นะครับ สามารถเสียบอุปกรณ์ต่างๆ ได้เช่นเดียวกัน ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 ช่องนะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 ช่องนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นช่องตัวใหญ่นะครับ ช่องตัวใหญ่ก็ยังมีระบบล็อกแล้วนะครับ ผมวิธีการปลดล็อกช่องตัวใหญ่นะครับ ให้ดัน นะครับ สลักตัวนี้ เข้าหาตัวก่อนนะครับ แล้วก็สไลด์ลงนะครับ ตัวซิปนะครับก็จะเป็นลักษณะติดกันแฝดกันแบบนี้นะครับ จะใช้ลักษณะการไขว้นะครับ การไขว้นะครับ จะไม่มีแม่เหล็กนะครับ ลักษณะการไขว้กันนะครับ สลับฟันปลานะครับ วิธีล็อกนะครับ วิธีล็อกก็ลักษณะสลับฟันปลาเสร็จเรียบร้อยนะครับ สลับฟันปลาเสร็จเรียบร้อย แล้วก็เอามาห่วงคล้องตรงนี้นะครับ โดยดันสลักล็อกขึ้นนะครับ แล้วก็สลักล็อกตัวเล็กนะครับ ก็ดันเก็บเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ ก็สามารถปลอดภัยนะครับ หลายขั้นตอน หรือว่าถ้าเกิดมีของมีค่าด้านในมากๆนะครับ ก็สามารถใส่ลูกกุญแจ ดอกเล็กเพิ่มเติมเข้าไปอีกได้นะครับผม นะครับ เดี๋ยวเรามาดูช่องด้านในกันนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ช่องด้านในก็จะเป็นกระเป๋าช่องโล่งๆนะครับ เป็นซิป2ทางนะครับ ด้านในนะครับ ด้านในสุดนะครับ จะเป็นช่องสำหรับใส่แท็บเล็ตประมาณ 7 นิ้วได้นะครับ บุค่อนข้างที่จะนิ่มแล้วนะครับผมบุค่อนข้างที่จะนิ่มหรือบางคนจะดัดแปลงใส่แว่นตาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าช่องบุค่อนข้างที่จะนิ่มนะครับ ช่องด้าน ตัวตรงกลางนะครับ จะเป็นช่องลึกๆลงไปเลยนะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรนะครับ ใส่แท็บเล็ตหรือว่าของใช้ยามจำเป็นก็ใส่เข้าไปได้เช่นเดียวกันนะครับผมช่องด้านหน้านะครับ ช่องด้านหน้าก็จะเป็นช่องซิปนะครับ ปิดทึบนะครับ จะมีซิป1ทางนะครับ ช่องด้านหน้าตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะลึกเช่นเดียวกันนะครับ ประมาณ1ฝ่ามือนะครับ ผมก็ล้วงเข้าไปได้เต็มๆเลยนะครับ ก็สามารถใส่ของมีค่าได้นะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ก็จะมีห่วงไว้สำหรับ ห้อยพวงกุญแจนะครับ กันเวลาเรา เอาพวงกุญแจใส่ไว้ในกระเป๋าแล้วตกหายค้นหาค่อนข้างที่จะลำบากก็เอามาห้อยจุดนี้ได้นะครับผมขยายความตัวของยี่ห้อ Pacsafe ตัวนี้อีกนิดนึงนะครับผมตัวนี้ก็ด้านหลังก็จะเป็นเรียบๆแล้วก็จะมีจุดถืออยู่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาโครงสร้างด้านในกระเป๋ามารีวิวให้ชมกันนะครับ ตัวโครงสร้างนะครับ บริเวณ ด้านหน้านะครับ บริเวณด้านหน้าถึงด้านก้นมันด้วยนะครับ ด้านหน้าทั้งหมดบริเวณประมาณนี้นะครับ ผมจะมีเส้นลวดตะข่ายแบบนี้อยู่นะครับกรีดชั้นแรกนะครับ ถ้าเกิดมีการโจรกรรมเกิดขึ้นกรีดชั้นแรกกรีดเข้านะครับ แต่ไปเจอชั้นที่2นะครับเป็นเส้นลวดตะข่ายถักแบบนี้อยู่ ขโมยก็จะไม่ได้ของไปนะครับผมก็ไม่สามารถหยิบของออกไปได้โดยง่ายนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะยากนะครับในการกระชากกระเป๋านะครับก็ไม่สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับก็คือค่อนข้างที่จะยากเช่นเดียวกันเนื่องจากมีเส้นลวดสลิง แบบนี้นะครับของตัวกระเป๋านะครับ มันจะมีเส้นลวดสลิงนูนๆอยู่แบบนี้นะครับทั้งตลอดทั้งเส้นนะครับมันก็เวลาถ้าเกิดกระชากอาจจะไปทั้งตัวนะครับผมอาจจะไปทั้งตัวนะครับค่อนข้างที่จะเซฟเลยทีเดียวนะครับตัวโครงสร้างของกระเป๋านะครับผมส่วนระบบล็อกก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับแต่ละตัวไปนะครับตัวนี้ก็ผมอธิบายเรียบร้อยนะครับเรื่องระบบล็อกนะครับผมจะอธิบายอีกนิดนึงเรื่องระบบการถอดสาย สะพายข้างนะครับแล้วก็ปรับ นะครับตัววิธีถอดสายสะพายข้างนะครับมันจะมีตัวระบบล็อกอยู่มันจะเขียนว่าล็อกแล้วก็ มันจะเขียนล็อกแล้วก็ปลดล็อกอยู่นะครับตัวเล็กๆแบบนี้นะครับ สังเกตง่ายๆมันจะมีเดือยอยู่ตรงนี้ครับถ้าเกิดมันตรงกับตัว T เนี่ยมันแสดงว่ามันล็อกอยู่ให้เราขยับนิดนึงครับ เราจะปลดล็อกได้นะครับมันจะกดลงได้แบบนี้นะครับ กดออกนะครับปลด ไว้สำหรับคล้องสายได้นะครับแต่มันจะปลดได้ด้านเดียวนะไม่สามารถเอาสายออกได้นะครับ วิธีใส่ก็ใส่เข้ากลับเข้าไปนะครับดันล็อกนิดนึงนะครับก็ไม่สามารถ ปลดล็อกได้ค่อนข้างที่จะง่ายแล้วนะครับวิธีปรับสายนะครับมันก็จะเป็นสาย2เส้นตัวนี้มันเป็นสายคู่นะครับปรับสายค่อนข้างที่ได้ค่อนข้างที่จะยาวนะครับค่อนข้างที่จะยาวมากพอสมควร นะครับ ค่อนข้างที่จะยาวนะครับสำหรับตัวผมผมคิดว่าประมาณนี้น่าจะโอเคละนะครับ ที่จริงปรับได้อีกเยอะนะครับแล้วก็จะมีการมีตัวรัดการตกท้องช้างอยู่นะครับการให้ไม่ให้มันนูนออกนะครับนะขนาดประมาณกระทัดรัดนะครับผมสูงประมาณ173นะครับก็ขนาดกำลังน่าใช้นะครับสำหรับพกพาท่องเที่ยวได้นะครับหากใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามกับทางร้าน CM Tactical ได้นะครับทางเรามีบริการจัดส่งทั่วทั้งประเทศนะครับอย่างไรแล้วขอฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ